จากสายอสังหา ตอนนี้คุณก็ถูกถามเยอะเกี่ยวกับคริปโตจนคุณเชี่ยวชาญแล้วล่ะ คุณมองแบบเดียวกับพี่บิดหรือเปล่า จากกราฟจากสัญญาณต่างๆ
ต้องบอกว่าจริงๆเรื่องเอ่อ Bitcoin หรือว่าคริปโตตอนนี้นะครับมันมีตัวเลขที่ไม่ได้ครบทุกสองฝั่งคือมีฝั่งของ Exchange แล้วก็มีในฝั่งของเป็นตัว On Chain นะครับตอนนี้ Bitcoin เนี่ยหรือว่าคริปโตเช่น Ethereum เนี่ยนะครับก็ถูกนำออกจากการเทรดค่อนข้างเยอะนะครับถ้าดูในตัว Supply เนี่ยค่อนข้างเกิดสิ่งที่เรียกว่า
อืม
Supply Shock นะครับหรือพูดอีกนัยหนึ่งเนี่ยก็คือคริปโตมันควรจะต้องอยู่ใน On Chain หรือว่าอยู่ใน Network ของเขาอยู่แล้วนะครับในที่เป็น Decentralized นะครับตอนนี้มันก็ค่อยๆไหลออกไปขึ้นแล้วก็เริ่มมีรายใหญ่ทั้งกองทุนนะครับหรือว่าธนาคารชื่อดังเนี่ยค่อยๆเก็บขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นในฝั่งของการเก็บของเนี่ยผมว่าเป็นช่วงเวลาที่รายใหญ่เริ่มเก็บของนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คนทั่วไปเนี่ยคนที่ทุกหมู่มากเนี่ยอาจจะยังไม่ได้สนใจหรือว่าเฮ้ยเลิกที่จะเข้ามาเล่นหรือว่าเลิกที่จะมาสนใจในช่วงนี้แล้วล่าสุดผมรู้สึกว่ายอดค้นหาของ Bitcoin อะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างตกลงแบบน่าจะตกลงอย่างอย่างมากเลยนะครับก็แปลว่าอาจจะเป็นช่วงที่ใกล้จะถึงพื้นแล้วหรือเปล่าอ่าในมุมที่แบบคนกำลังเก็บของแล้วด้วย on chain ต่างๆนา active user ในโลก on chain เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะดีจริงๆตะกี้มีพี่ที่บอกว่าเฮ้ยมันจะวัดได้เหรออะไรอย่างเงี้ยครับคือ Bitcoin เนี่ยมันเป็นเหมือนแค่ทองคำเนาะเราไม่สามารถที่จะวัด พี อี หรือว่าผลตอบแทนอะไรมันได้อยู่แล้วแต่ด้วยข้อดีของมันเนี่ยที่เป็นรูปแบบของดิจิตอลเนี่ยนะครับมันมีพวก data on chain อยู่ว่าการเกิด transaction นะครับการเกิดการซื้อขายการเกิดการเก็บของวาฬเนี่ยมันกำลังบ่งบอกอะไรบ้างนะครับมันก็เลยพอที่จะมาวิเคราะห์ได้นะครับถ้าเทียบกันก็คือว่ามันเป็นเหมือน network ตัวนึงที่มีคนใช้งานมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแปลว่าอีกนัยหนึ่งก็คือการสร้าง network effect ของมันเนี่ยการที่จะแพร่กระจายไปถึงคนหมู่มากเนี่ยก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยต่อให้ราคาขึ้นราคาลงนะครับมันก็ยังมีพื้นฐานที่เติบโตอยู่นะครับนั้นพื้นฐานที่ดีไม่ได้แปลว่าราคาจะขึ้นนะครับอันนี้เหมือนที่พี่บิดบอกเลยเอ้ยต่อให้มันดีกว่านี้ก็ได้แต่ว่าคนมันกลัวหรือคนมันไม่กล้าหรือว่ามีทั้งอีเวนต์ทางเศรษฐกิจต่างๆนานาที่กดดันอย่างเช่นเรื่องของการทำ คิว ที การดึงสภาพคล่องออกจากตลาดนะครับการเกิดสงครามหรือแม้กระทั่งการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยทำให้ผู้คนหวาดกลัวต้องวิ่งไปซื้อหรือไปถือพวกเงินสดต่างๆนานาเนี่ยนะครับแม้กระทั่งเงินบาทไทยเรายังอ่อนเลยครับภาษาอะไรกับ Bitcoin นะครับนะฮะก็ก็ชัดเจนว่าเฮ้ยมันดูกดดันรอบด้านในเรื่องของ sentiment ตลาดโดยรวมก็จริงล่าสุดดาวโจนส์เองหรือ NASDAQ เองก็ร่วงค่อนข้างเยอะนะครับ Facebook Amazon เองก็ถือว่าร่วงยับเลยดังนั้น Bitcoin เนี่ยบางคนก็มองว่าเป็นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีหุ้นกลุ่ม growth อะไรประมาณนี้ครับนั้นก็อาจจะได้รับอานิสงส์ว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ไม่ไปต่อหรือเปล่าในมุมของอารมณ์ตลาดนะครับแต่ว่าจะเห็นภาพว่าการเติบโตของมันทางเรื่องของ on chain ทั้ง network เติบโตไปมากเลยครับอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีการเติบโตของประเทศที่ adoption ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ผมขอเปิดกาวก่อนเลยนะครับจากหนึ่งประเทศเป็นสองประเทศนะฮะไม่รู้ว่าดีใจดีไหมแต่ตัวเลขมันคือ
อืม นี่
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะซึ่งมันเยอะมากเลยแล้วก็มีเริ่มมีพวกแบงก์ดังๆธนาคารต่างๆนานาก็จะเอา Bitcoin เป็นหลักประกันนะครับผมก็อยากจะบอกทุกท่านอย่างนี้คือว่าบางครั้งเนี่ยเรามีความเชื่ออะไรบางอย่างในอดีตนะครับแต่ว่าความเชื่อนั้นก็ถูกเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับเราเองไม่เคยสนใจ เอ่อ ไฟฟ้ามาก่อน เราเองไม่เคยสนใจอินเทอร์เน็ตมาก่อน แต่วันนี้ทุกคนก็ขาดอินเทอร์เน็ตไม่ได้ ถ้าเน็ตตัดสักแป๊บหนึ่งเนี่ยนะครับ โอ้โฮ รายการพี่หนุ่ยก็ อุ๊ย จะ จะต่อเน็ตยังไงดีครับ มันก็ต้องเดือดร้อนกันเป็นแถวเลย
ใช่
แต่ปัญหาเรื่องของการเน็ตตัดเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้น
ยิ่งยิ่งเน็ตกาก ยิ่งเน็ตกากเหมือนบ้านบางคนนะ
ครับ
ส ภาพมันจะค้าง
<chuckles>
แล้วคนดูก็จะบ่นนะว่า ทำไม เอ่อ ภาพประธานคิมถึงค้างนะ มีคนก็บ่นมา
เออ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ
นี่ๆ คุณ คุณคิมเหมือนภาพค้างเลยเมื่อกี้
ใช่ ๆ
อา โอเค ไปต่อ ๆ
ใช่ครับแต่แต่
ทักแซวเฉย ๆ อา
แต่ผม ผมจะบอกอย่างงี้ว่า อะไรที่เราไม่
<clears throat>
ไม่เคยเห็นว่าเป็นอุปสรรคอะ มัน มันก็จะรู้สึกไม่เป็นอุปสรรคเหมือนกัน แต่ในอนาคตอะครับ คุณจะเห็นอุปสรรคเกี่ยวกับโลกดิจิทัลต่าง ๆ นานามากมายเต็มไปหมดนะครับ ถึงเรื่องของการเงินนะครับ ผมชอบอย่างเคสเคสหนึ่งที่ ที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือเรื่องของเคสของแคนาดานะครับ ที่มีการแบนบัญชีเรื่องของผู้ให้บริจาค เอ่อ ผู้บริจาคให้กับม็อบต่าง ๆ นานานะครับ อันนั้นเป็นเคสที่น่าสนใจมาก ๆ เลย นั่นคือคุณกำลังที่จะกีดกันทั้งการเงินเลยนะครับ หรือว่าปิดบัญชีประชาชน หรือแบบปิดอายัดบัญชีเลย ซึ่งอันนี้มันค่อนข้างน่ากลัวมากนะครับ คำถามคือ เฮ้ย แคนาดาเองก็เป็นประเทศที่แบบว่า เอ่อ เสรีมาก ๆ เนาะประเทศหนึ่ง แต่ว่าทำไมเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนั้นอะนะครับ ซึ่งคำถามคือว่าเมื่อก่อนเนี่ยครับอินเทอร์เน็ตเองเนี่ยมันก็ไม่ได้แพร่หลาย หรือว่าทุกคนไม่ได้พึ่งพาอินเทอร์เน็ตมากขนาดนี้ แต่ในอนาคตอันใกล้ต่อจากนี้นะครับ ทุกคนจะต้องพึ่งพาอินเทอร์เน็ตมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ และถ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณถูกตัดจากอินเทอร์เน็ตนะครับ คุณก็อาจจะไม่สามารถที่จะใช้ชีวิต หรือว่าไม่สามารถที่จะสร้าง productivity ได้เลยนะครับ เหมือนกับสมัยของนายโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ที่เป็นประธานาธิบดีที่แบบว่า เอ่อ พูดแล้วมีคนฟังไป แปดพัน ล้านคนทั่วโลกอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ แต่พอเขาถูกตัดออกจาก Twitter ปุ๊บ เขาก็หายไปเลยนะครับ แบบหายเงียบไปเลย จะเห็นภาพว่า เฮ้ย การถูกตัดจาก Twitter มัน มัน impact ต่อประเทศประเทศหนึ่งเลยนะ ผมอยากจะพูดถึงต่อ ต่อบุคคลท่านหนึ่งที่ impact ต่อคนถึง แปดพัน ล้านคนทั่วโลกอะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยนะครับ
รอ รอ Twitter ยุคใหม่ไง Elon เขาซื้อแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ฝั่งอนุรักษ์นิยมเขาขอแล้ว Elon คุณเป็นเจ้าของแล้วเนี่ย คุณช่วยปลดแบน Donald Trump ด้วยนะ นี่ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เออ
ว่ากันไป
ใช่ครับ แต่ผมก็จะบอกว่าในอนาคตเนี่ยคนจะเริ่ม เอ่อ สนใจนะครับ สิ่งที่เรียกว่าเสรีทางด้านการเงิน เสรีด้านอินเทอร์เน็ตมากขึ้น ต้องการให้คนที่ควบคุมเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ไร้ตัวกลางนะครับ แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่มีใครสักคนหนึ่งมีอำนาจที่จะควบคุมว่าคนคนนี้ควรพูดหรือคนคนนี้ไม่ควรพูดนะครับ เอ่อ มีคำพูดหนึ่งที่ผมชอบนะครับ เขาบอกว่าถ้าคุณไม่มีเสรีภาพทางด้านการเงินนะครับ คุณก็จะไม่มีเสรีภาพทางด้านอื่นๆด้วย เอ่อ คุณไม่มีเสรีภาพ ไม่มีเงินไปทำนู่นทำนี่ ไม่มีเงินไปลงคะแนนเสียงเสียด้วยซ้ำ ถ้าคุณไม่มีเสรีภาพทางการเงิน นั้นในอนาคตอะครับ บิตคอยน์จะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ไร้ศูนย์กลาง แล้วก็ไม่มีใครที่ควบคุมได้ แล้วคนก็จะเริ่มใช้กันมากขึ้น เหมือนเราเมื่อก่อนอาจจะไม่ชอบเรื่องของไฟฟ้า เพราะว่าไฟฟ้าจะช็อตของของเรา ไม่ ไม่ชอบเรื่องอินเทอร์เน็ต แต่สุดท้ายอินเทอร์เน็ตหรือพวกนั้นก็มาอยู่ดี นั้นผมก็จะบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีครับ มันอาจจะทำให้ เอ่อ วันหนึ่งนะครับ คนอื่นๆต้องใช้อย่างจำเป็นก็ได้ แล้วสิ่งที่ไร้ตัวกลางเป็นสิ่งที่ต้องมีในโลกอนาคตครับ
ผมมีรายงานหนึ่ง ซึ่งได้อ่านในรอบสัปดาห์นี้นะครับ กลุ่มผู้ขุดบิตคอยน์โลกเนี่ยเขามีชื่อกลุ่มกัน ทีนี้เขาก็ออกมาประกาศความสำเร็จในการลดค่าไฟ ว่าเขาลดไปได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเหมือนกับโลกเดือดร้อนเพราะพวกเขาอะใช่ไหมมีคนกดดันรัฐบาลแต่ไม่ให้กดดันเลยนะบอกโอ้โหไอ้กิจกรรมนี้นี่มันเปลืองไฟมากเลยแล้วมันก็ไม่ก่อเกิดคุณค่าในมุมของ การลงทุนแบบเอาไปให้สินค้าบริการเขาเติบโตอะแต่พอเอาไปลงทุนขุดแล้วมันให้คนมาเทรดแล้วมันก็ เก็งกำไรกันจากการขึ้นลงเนี่ย มันก็ไปสะสม greed ใช่ไหมคือความโลภที่เราบังคับใจคนไม่ได้หรอกหลายคนก็มองในมุมนั้นจริงๆอ่ะมองมันเป็นบ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่กลุ่มนี้เขาทำได้คือเขาเขาลดปริมาณไฟเพื่อให้ให้ว่าโลกสบายขึ้นหน่อยแต่ก็ยังใช้ไฟอยู่เยอะมหาศาลนะ แต่ทั้งนี้พอผมอ่านข่าวนี้ผมก็อ้าว คนที่มีบิตคอยน์สะสมอยู่มากที่สุดก็คือกลุ่มนักขุดนี่ เพราะว่าเขาเปิดเผยว่าพวกเขาเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดเพราะเขามีมูลค่าของเหรียญที่เขาถือครองเนี่ยโอ้โหเยอะมากมันก็เกิดจากการที่เขาทำมาตั้งแต่วันแรกที่เมื่อก่อนมันขุดง่ายและตอนนี้เขาก็เลยมีเยอะอย่างเงี้ย อะไรมันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อ สมมุติว่าวันหนึ่งกลุ่มคนมีเหรียญเทขายและก็คนใหม่ๆเข้ามาโดยเฉพาะเนี่ยตัวละครใหม่ๆอย่างรัฐบาลในประเทศที่แก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ก็เลยตัดสินใจเปิดรับบิตคอยน์ซะเลยอันเนี้ยมันมีข้อบ่งชี้ไหมอย่างเอลซัลวาดอร์อย่างประเทศที่เขาเหมือนกับพลิกฟื้นเศรษฐกิจได้ด้วยการเปิดรับบิตคอยน์เนี่ยมันจะทำให้มันเกิดเศรษฐกิจใหม่หรือ New Money ยังไงมีใครเคยวิเคราะห์ตรงนี้ได้ไว้บ้างครับ
ที่จริงเนี่ยเรื่องของการขุดเนี่ยนะครับผมกล้าบอกเลยว่ามุมมองของรัฐบาลเองเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะต่อต้านอยู่แล้วนะครับ
อืม
บางครั้งเราฟังคำจากรัฐบาลเราก็โอเคเรารู้สึกว่าเราเชื่ออะไรแบบนั้นแต่ถ้าเรามองกลับไปจริงๆอะครับรัฐบาลจะต่อต้านสิ่งที่เป็นปรปักษ์กับรัฐบาลเสมอมาอยู่แล้วนะครับในอดีตเนี่ยทองคำก็เคยเป็นสินค้าที่ต้องควบคุมนะครับและคุณก็ควรจะต้องขายเข้ารัฐบาลด้วยแล้วบอกว่าทองคำจะกลายเป็นสินค้าที่ไร้ค่าด้วยถ้าปราศจากเงินรัฐบาลหรือว่าปราศจากการแบ็กเงินของรัฐบาลนะครับหรือแม้แม้แม้แต่กระทั่งนะครับเรื่องของแคนาดาที่ผมเล่าไปข้างต้นว่าเอ่อต้องแบนถูกไหมฮะต้องแบนการโอนโอนเงินให้กับทางม็อบอะไรครับถามว่าสิทธิเสรีภาพเนี่ยมันถูกกีดกันทันทีเลยเมื่อสิทธิเสรีภาพนั้นมันไปต่อต้านรัฐบาลตรงนั้นนะครับหรือว่าอำนาจของความ centralized อำนาจของการรวมศูนย์เนี่ยนะครับที่ทุกทุกรัฐบาลมีเนี่ย ก็จะเอามาใช้อย่างแน่นอนนะครับถ้าวันนั้นเนี่ยอำนาจนั้นเนี่ยทำให้ถ้าต้องต้องปกป้องอำนาจของตัวเองเนี่ยต้องใช้นะครับเหมือนอย่างเช่นในจีนนะครับเราจะรู้ว่าพวก credit score เองก็ตามหรือการขึ้นแท็กซี่หรือการขึ้นรถสาธารณะเนี่ยนะครับถ้าเราเห็นภาพว่าเออถ้าคนคนนั้นเป็นปรปักษ์หรือไม่โอเคกับรัฐบาลเขาถูกตัดขาดออกจากระบบไปเลยนะครับนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าอำนาจของ centralized อำนาจของของการมีตัวกลางที่แบบว่าทรงพลังขนาดนี้ถ้าวันหนึ่งรัฐบาลจะใช้ในการควบคุมประชาชนของเขาหรือว่าควบคุมทุกอย่างของโลกใบนี้ผมว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นเรื่องของความ decentralized การกระจายอำนาจทุกอย่างเลยเพื่อปกป้องให้คุณนะมีสิทธิเสรีภาพในเรื่องของการเงินในเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตนะครับอย่างเช่นผมพูดถึง Metaverse Metaverse หลายคนจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยมันมันคือ ใส่แว่น วี อาร์ อะไรแบบนี้นะครับ แต่ Metaverse มันมีหลายมิติครับหนึ่งคือใส่แว่น
ใช่
วี อาร์ ก็ใช่เป็นแบบแนว visual การมองเห็นนะครับ แต่ Metaverse อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ Data เรื่องของข้อมูลที่เราไหลเวียนกันอยู่นั้นนี่คือ Metaverse เรากำลังถ่ายคลิปกันอยู่
อืม
เรากำลังดูข้อมูลดูคอนเทนต์ Facebook ต่างๆนานาและวันหนึ่งโลกของ Data ตรงนี้นี่คือโลกของ Metaverse ในมุมของ Data นะครับ มันยิ่งซับซ้อนขึ้น มันยิ่งที่แบบผูกพันกับตัวเรามากขึ้น อย่างเช่น คุณมี private key คุณต้องเข้าไปซื้อสาธารณะ คุณต้องเข้าไปขึ้นรถสาธารณะอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าวันหนึ่งข้อมูลพวกนั้นนะที่เป็น centralized นะครับ ทางส่วนกลางมีอำนาจที่บอกว่าพี่หนุ่ยเป็นคนที่ไม่ดีนะ คุณเป็นปรปักษ์กับการการเมืองนะ เขาตัดขาดคุณออกจากระบบเลย และ Metaverse ที่มันเชื่อมโยงกันล่ะนะครับ คุณขึ้นแท็กซี่ไม่ได้
อืม
คุณขึ้นรถไฟไม่ได้ คุณจ่ายเงินก็ไม่ได้ เพราะเงินก็เป็นของรัฐบาล ถูกไหมครับเป็น centralized
อืม
รัฐบาลต้องใช้แน่นอนถ้าวันนั้นนะครับ
อืม
คุณเป็นศัตรูกับรัฐบาลนะครับ โดยแม้แต่กระทั่งเงินดอลลาร์สหรัฐเองก็ตาม เงินดอลลาร์ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับ เงินดอลลาร์เนี่ยนะครับทำการแบนคนกว่า แปดพัน คนทั้งองค์กรแล้วก็บุคคลแล้วก็ประเทศนะครับ เงินดอลลาร์ถูกก็คือเพราะว่าเขาใช้เงินสกุลของดอลลาร์ ดอลลาร์ก็เลยมีสิทธิ์ในการ freeze หรืออายัดบัญชีเงินของดอลลาร์นั้นได้ เช่นเราเห็นในรัสเซียมาแล้ว ถ้าคุณปรปักษ์กับอเมริกา คุณโดนเงินหายเป็นหลักแสนล้านเหรียญอย่างแน่นอน และแค่ปีเดียว แปดพัน รายที่ที่ถูกจำกัดไป ดังนั้นผมเลยถามว่า centralize ครับ สุดท้ายอ่ะถ้าเขามีอำนาจตรงนี้อยู่ในมือที่เหลือล้นอ่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต่อต้านเขาเขาก็จะหายไป และเราควรจะให้อำนาจทางการเงินอำนาจทางด้านของความรวมศูนย์ระบบ network ต่างๆเนี่ยนะครับอยู่กับคนคนใดจริงๆเหรอเราจะรู้ได้ไงว่าวันหนึ่งคนที่มาบริหารนั้นเป็นคนที่ดีหรือไม่ดี เราจะรู้ได้ไงว่าวันหนึ่งคุณเป็นคนที่เป็นปรปักษ์กับเขาหรือเปล่า ถ้าวันนั้นรัฐบาลรู้สึกสูญเสียอำนาจหรือรัฐบาลรู้สึกว่าถูกคุกคามเขาต้องใช้เอาไม้เรียวอันเนี้ยมาไล่ตีไล่หวด ถ้าถึงวันนั้นจริงๆเราก็จะไม่มีทางเลือกอีกแล้วนะครับผมมองว่า Bitcoin เองอ่ะเป็นทางออกแล้วการมีของมันอ่ะมันต่อต้านรัฐบาลมันเป็นหอกข้างแคร่ของรัฐบาลอยู่แล้ว ไม่แปลกใจเลยที่คนจะมาบ่งบอกว่าเฮ้ยมันราคาแพงราคาไฟมันแพงเกินไปนะครับแต่รู้ไหมว่า Bitcoin ตัวเดียวมันทำหน้าที่หลายอย่างนะครับเป็นทั้งการ confirm transaction นะครับการจัดเก็บด้วยแล้วก็เป็น monetary policy ด้วยนะครับถ้าเทียบกับระบบการเงินแบบดั้งเดิมก็คือ ถ้าคุณจะยืนยัน transaction อาจต้องใช้ Visa นะครับถ้าคุณจะจัดเก็บอาจต้องใช้พวกธนาคารเช่น เจ พี Morgan นะฮะและถ้าคุณอาจจะต้องกำหนดทิศทางทางการเงินคุณต้องใช้เฟดธนาคารกลางของสหรัฐพวกนี้ครับดังนั้น Bitcoin ตัวหนึ่งมันทดแทนได้อย่างมหาศาลเราเรามองแค่ค่าไฟเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับว่าการทำอะไรเล็กๆเปิดไฟหน้าคอมเนี่ยมันคงเทียบกันไม่ได้กับระบบการเงินที่ไร้ตัวกลางอะไรแบบนี้ แล้วก็ make sure ว่าคุณจะมีสิทธิเสรีภาพทางด้านการเงินของคุณโดยอย่างแท้จริงนะครับดังนั้นผมจึงบอกว่าสุดท้ายแล้วครับคนจะตระหนักถึงเสรีทางการเงินคนจะตระหนักถึงการรวมศูนย์ตระหนักถึงการที่มีผู้มีอำนาจควบคุมเงินของเขาเหมือนกับเมื่อก่อนที่เราไม่เคยตระหนักว่าต้องมีอินเทอร์เน็ตแต่วันนี้เราถึงกลัวว่าเฮ้ยถ้าเราถูกตัดออกจากอินเทอร์เน็ตเป็นยังไงบ้างแต่ในอนาคตการผูกพันของอินเทอร์เน็ตแล้วก็ระบบของ network นะครับหรือแม้กระทั่งสิทธิเสรีภาพของเราจะอยู่บนนั้นหมดเลยถ้าระบบนั้นเนี่ยถูกรวมศูนย์แล้วเมื่อไหร่อ่ะผมว่าสิทธิของคนจะหายไปด้วยตัวอย่างเช่นในประเทศที่แบบว่ารวมศูนย์ทางด้าน
อืม
network ก็ได้ครับเห็นภาพชัดขึ้นครับ
ปัจจัยที่จะทำให้บิตคอยน์มันส่งผลกลับมาดี เราจะได้คอยสังเกตกัน เพราะว่าเมื่อสักหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย สองท่านก็พูดชัดเจนว่ามันดีแต่มันยังดีไม่มาก ทีนี้ถ้ามันจะดีมากๆ มันต้องมีอะไรบ่งชี้ เช่นนะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา มันมีค่าอัตรา hash rate Bitcoin สูงเป็นประวัติการณ์ เขาบอกอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด อี เอช ต่อ sec อะไม่รู้มันคืออะไรอะอธิบายตรงนี้หน่อย มันมันส่งสัญญาณดีไหมสำหรับไอ้ค่า hash rate ที่มันพุ่งขึ้นเนี่ยครับ
Hash rate เนี่ยครับมันก็บ่งบอกถึงการที่มันเติบโตขึ้น all time high เนี่ยมันก็จะบ่งบอกว่ามีกำลังในการขุด มีคนมา contribute ใน network ของ Bitcoin มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เรียกว่าค่าความยากก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกที่มันเป็นมีผลต่อตัวเลขนี้ก็คือว่าระบบของ Bitcoin เข้มแข็งขึ้นนะครับมีถ้าคนจะโจมตีก็ต้องใช้เงินมากขึ้น ใช้กำลังไฟฟ้ามากขึ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับอีกนัยหนึ่งเนี่ยก็เป็นการบ่งบอกว่า Bitcoin สามารถที่จะเก็บมูลค่าหรือเอ่อ value ข้างในได้มากขึ้นด้วยนะครับหลายคนก็ตีความว่าอ๋อถ้า Bitcoin สามารถเก็บมูลค่าได้มากขึ้นเพราะว่าโจมตีได้ยากขึ้นระบบมันแข็งขึ้นเนี่ยนะครับราคาก็ควรจะสูงขึ้นด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกครับการเก็บมูลค่าที่มากมันมี capacity ที่เยอะขึ้นไม่ได้แปลว่าราคาจะสูงขึ้นมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันแล้วก็อย่างที่บอกว่าราคาอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับพื้นฐานเท่าไหร่อยู่ที่ความโลภความกลัวคนซะมากกว่าแต่ขณะที่ network มันเติบโตขึ้นนะครับในกฎของ network effect เนี่ยมันก็สามารถที่จะล้อล้อกันได้ด้วยครับ
อยากมีอะไรแนะนำคุณผู้ชมเพิ่มเติม ผมว่าหุ้นเทคนะ <coughs> หลายคนก็กำลังช้อนกันอยู่ เพราะว่ามันตกกันเยอะ Facebook เนี่ยตกมากเลย แล้วเมื่อก่อนหลายคนก็อยากเป็นเจ้าของหุ้น Facebook ใช่ไหม ไม่ซื้อไม่ไหวมันแพง ตอนนี้เป็นจังหวะที่ดีเพราะว่ามันลงค่อนข้างเยอะ บริษัทเทคอื่นๆก็ลงนะ ส่วน Mark Zuckerberg เนี่ยมีรายงานข่าวว่าเขากำลังหมกมุ่น หมกมุ่นกับอะไรรู้ไหมคิม
ครับ
Metaverse ที่คิมพูดนี่แหละ โอ้โห มาร์คไม่ทำอย่างอื่นเลย ทีมงานออกมาใช้คำว่าเมาส์เจ้านายเลยแหละว่าตอนนี้มาร์คทุ่มสรรพกำลังไปกับ Metaverse ผมมองว่า Metaverse ของมาร์คไม่ได้มีแค่ซอฟต์แวร์ให้เข้าไป explore โลก Metaverse อย่าง Horizon ที่เขาเปิดตัว แต่เขากำลังจะทำแว่นหรือทำ device ที่มันต่างจากที่เคยมีมา เพราะอย่าลืมว่าเขาเป็นเจ้าของ Oculus ใช่ไหมแว่นที่ Lucky Palmer เกมเมอร์สายเขาเรียกว่าสายสายพุ่งเข้าไปในโลกอ่ะพุ่งที่แบบเล่นสุดพลังเนี่ยเขาก็เคยสร้างไว้แล้วเขาก็ไปซื้อกิจการนี้มา สองพัน ล้านเหรียญหลังจากนั้นก็มาพัฒนาต่อจนมันเริ่มดีขึ้นและ Metaverse จะไม่เกิดเลยถ้าไม่มีฮาร์ดแวร์ที่เป็นยุคใหม่ New Wave จริงๆใช่ไหมหลายคนมองว่าไอ้ไอ้บ้องนี่ใครจะใส่มันต้องเป็นแว่นสิมันต้องเป็นแว่นเหมือนที่พี่บิดใส่คิมใส่เนี่ยแล้วก็มองเห็น Metaverse ฉะนั้นเนี่ยโอกาสต่อไปในอนาคตมันมีอะไรอีกบ้างที่น่าจะดีกับพวกเราครับอ่ะเชิญเลยครับ
ครับคือผมมองว่าที่จริงถ้าเปรียบเทียบกราฟหุ้นตลาด NASDAQ เนี่ยนะครับไม่เคยลงนะครับไม่เคยไม่เคยไม่เคยแบบมีช่วง bear ด้วยซ้ำมันเติบโตตลอดนะครับก็เปรียบเสมือนกับว่า
อืม
เราควรจะเลิกกลับไปใช้อินเทอร์เน็ตได้ไหมเราจะเลิกกลับไปใช้ไฟฟ้าได้หรือเปล่าเราจะเลิก
เป็นไปไม่ได้
เลิกใช้เทคโนโลยีได้หรือไม่คือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วยังไงพวกนี้ก็จะเติบโตเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอีกอีกทั้งนะครับเรารู้สึกว่าในโลกปัจจุบันดั้งเดิมต่อให้มี สภาวะวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆนานานะครับแต่เราเรียกว่า zombie company หรือว่าบริษัทดั้งเดิมมันหาเงินในโลกเก่ายากมากเลยนะยากมากไปเรื่อยๆด้วยนะครับแต่ทางเดียวกันเนี่ยผู้คนก็ต้องพยายามจะพัฒนาเทคโนโลยีอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะสร้าง S curve ใหม่หรือสร้าง productivity แบบใหม่ด้วยกันนะครับในอดีตเนี่ยเราเคยมีเหตุการณ์เรื่องของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับที่เกิดเรื่องของเครื่องจักรมา เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแรงงานคนแพงมากจะต้องมีเครื่องจักรนะครับพอมีอินเทอร์เน็ตมาปุ๊บก็เกิด wave wave ใหม่ขึ้นมา ดังนั้นผมก็มองว่า หุ้น tech เองก็ตามหรือ Bitcoin ก็ตามหรือแม้กระทั่งพวกเทคโนโลยีบล็อกเชน Ethereum ก็ตามเนี่ยนะครับมันจะเป็น wave ที่ยังไงคนก็จะสนใจอยู่ดี ถึงแม้จะมีบางช่วงที่ราคาตก แต่สุดท้ายมันก็ยังคง bullish อยู่นะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.